เจ้าอันจีบเลาอยู่จักปี เป็นแฟนกันอยู่จักปี
โอ้ยโดน
เด้
กว่าจิว่าจิแต่งงานน่ะ
สิแต่งหลายปานใดบ่
โอ้ยตะกี้มันบ่หลายแล้ว
อืม
สองพันกว่าบาทเนี่ยก็ว่าหลายที่สุดแล้วเออ
สองพันหลายบาทอยู่เด้อ
มีทองบ่
บ่มีดอกทอง
บ่ ประมาณสองพันห้าวะ
เงินน่ะเตี้ย
ตอนนั้นพ่ออายุเท่าไหร่
โอ้ย สิบหกสิบเจ็ดปีนี่เท่าไหร่เนี่ย
โอ
โอ้เห็น้แม่รึยังตอนนั้น
บ่บ่เห็น
บ่ทันได้พ้อแม่
หนีหนีไปซื่อๆหนึ่งไปไปพ่อกับยายหัวเนี่ย
เจ้าอยู่บ้านใดเจ้าอยู่บ้านใดพ่อ
ฮะ
เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้านนี้แหล้ว
ก็อยู่นี่แล้ว
เจ้าอยู่บ้านนี่
อืม
ผู้สาวอยู่บ้านโนนสีคุณ
ลูกสาวโน้นคุณ
ไปเล่นเขาน่ะ
ไปเล่นเขาเที่ยวไปยางพาโคกไปนี่
ย่างไปเลย มันไม่ใกล้ๆเด้พ่อ
ก็บ่ไม่ใกล้ๆแล้วแต่จะนกอู้นกเข้านกหยังยังบุแล้ว
เออ
เจ้าคือย่างหอดวะ
ตะกี้บ่มีดอกรถเลือดบ่นี่มีแต่
บ่มีแล้ว
แอดนี่ก๋วยเตี๋ยว
ถามซุมื้อนี่ว่า
อันว่าเฮ้อพ่อ พ่อบัดนี้อันจังมื้ออื่นสิแต่งงานมื้อนี้ติเจ้าหนี
บ่เหลืออยู่เหลืออยู่ประมาณสี่มื้อ
เขาบ่ปรับเจ้าติ
ฮะ
เขาบ่ปรับเจ้าติ
หนีไปเลยบ่มาเลย
บ่บาดขี้บาดเลย
เจ้าเจ้าหนีไปน่ะติค่อย
บ่แล้ว
เฮ้อพ่อเจ้าหนีไปติค่อยไปพ้อแม่รึแม่นพ่ออยู่บ้านนี้
ฮะ พูดแล้วไปพออยู่พูดแล้ว
พ่ออยู่บ้านไหนบ้านบักนาวหวานพุ่นน่ะ
เออเออ
ป้าไปฮอดชัยภูมิพุ่นน่ะ
โคราช
แล้วว่าโคราชได้รับปัจจุบันเมืองคงของเนา
แม่อยู่เมืองคงบ้านหนองบักนาว
โอ้แม่อยู่เมืองคง เอาตะกี้บ่ทันได้ไปอยู่พุ่นติแก่งคอติ
บ่ บ่ อยู่ท่านอยู่บ้านหนองบักนาว
ผู้สาว ผู้สาวนุ่นติกุลเนี่ยมันเป็นคนขายของแต่แต่ก่อนหาบใต้ตะเกียงนะ
อืม อืมขี้ไต้ติ
เราก็ผู้งามอยู่เด้พี่ไปพ้อแล้ว
เออ
ติ
อืมไปกับแม่เราขายขนมถังแตกไปพ้อพอดี
อืม
เราชื่อสน
อืม
บัดนี้อั่น อำแม่ว่าอำพ่อนั่นสิแต่งงานเขาแล้วโดดลงเรือนมาอั่นเขาว่าจั่งใดก่ออั่นแม่เฒ่าว่าจั่งใดก่อรึพ่อ
เจ้าคนว่าอยู่ไหนหรอก
อั่นเขาว่าลูกบ่ไปเฮ็ด
เป็นข้ออ้าง
กับ ฮะ
สั่งแม่เขาจังไหนอย่าไปทิ้งลูก
เฮ้ยถึงแต่งงานมันแมนเนี่ย
อ้างไปสั่นล่ะ คนเฮามันบ่ดี ไปสั่งมาสั่งแม่เฒ่าแล้วทิ้งลูกคิดเบิ่งหัวใจเขาสิทำไหน
เออ
ข้ออ้างอ้างไว้ทั่วทีทั่วแดนซื่อๆบ่อยากเอาก็ว่าบ่อยากเอาอย่าไปว่าสั่งแม่เฒ่าอู้
สั่งสั่งไม่เท่า บ่กันได้ไปนี่สิมีคนมาเบิ่งกู
พี่พี่พี่
อันเด้
จักแก่บ่วะ
พี่ฟันให้อย่างดี
คิดว่าวันเถาะ
เออ
นั่นแหละเห็นว่าขออ้างยังว่าน่ะอ้างวางแพงไม่เฒ่า
เออ ยิงปืนพร้อมเด้แม่ว่าโดดลงเรือนเขาแล้วยิงปืนโป้ง
ไหนไหนก๋วยเตี๋ยว
นั่นล่ะ
ๆยิง
อ้างซื่อๆ
หนีเลยแหละ
ยิงปืนยิงปืนโป้งแล้วก็หนีเลยว่านี่แม่
อ้างเครียดให้ ผู้สาวนั่นแหละ
ว่าติ
อำพ่อแม่
ถามข่าวถามข่าวสม
บ่แม่นหนีธรรมดาบ่แม่นเอาเตียงไปพร้อมติรึหยังก็พ่อ
เอาเตียงเอาที่นอนหนีไปพร้อม
เออ ขนสมบัติหนีผู้สาวพร้อมเด้พ่อแม่
เอาบ่ได้อยู่นำกันเลยนี่ไปคนเขาก็ให้คนมา
เอาเตรียมตัวแล้วเด้ หมายถึงว่าพ่อสิเอาเตียงไปเฮ็ดอันขึ้นเรือนหอติ
ถามถามบักมันมามือนี่ บักทหารเก่ามามือนี่
เขาเล่นสูตรนั่นแหละก่อน
ฮะ
เขาเล่นสูตร
เออ
สูตรแต่ว่ากูมาอยู่แล้วมึงวันนี้กูได้
ถาม ถามถามถามบักทหารเก่านี่ก็สามสิบกว่าปีกำลังเห็นกัน
มันก็เห็นกัน
เออ
เออ แต่เพิ่นจำเจ้าได้
ว่ามันก็โยง
แต่เจ้าจำเพิ่นบ่ได้
เออ
อืม
เอาแล้วมันจะบาทอะไร